รุ่นนี้มี ยี่สิบ ช่องการใช้งานนะคะ ยี่สิบ ช่องการใช้งานน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้น เบามากนะคะ ช่องจัดเก็บใช้งานง่ายแบบเป็นระบบระเบียบไม่ซับซ้อน เปิดมาตรงนี้เป็นช่องคอสเมติกนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถใส่ลิปสติกตลับเครื่องสำอางได้ คุณผู้ชายใช้ใส่ยาดมยาหยอดตา gadget สายชาร์จหูฟัง power bank ได้นะคะ ถัดมานะคะ เปิดมาตรงนี้จะเป็นช่องเรียกว่าเหมือนช่องการเงิน แต่ว่าลูกค้าจะไม่ใช้เก็บเงินก็ได้ คือตรงนี้มันขนาดพอดี เผื่อใครแบบว่าใส่แบงค์ย่อยๆไว้ เอาไว้แบบไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือใส่เป็นเงินสดทับครึ่งได้ แล้วตรงนี้ใส่บัตรได้ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าจะใส่เป็นพวกคีย์การ์ด บัตรโดยสาร บัตรสมาชิกก็สามารถทำได้นะคะ และตรงนี้ก็คือจะมีช่อง partition แยกสำหรับใส่สมุดบัญชีหรือเอกสารเดินทางต่างๆ เวลาเดินทางท่องเที่ยวช่องนี้ก็คือเป็นช่องเก็บเอกสารไปเลย ดีงามมากนะคะ เดินทางท่องเที่ยวใช้ในชีวิตประจำวันใบเดียวเอาอยู่นะคะ ด้านในใช้งานง่ายๆค่ะ ช่องล้วงอเนกประสงค์สองช่อง ช่องซิป safety ช่องเสียบปากกาสามช่อง และช่องล้วงอเนกประสงค์ เนื้อที่ขนาดด้านในสามารถใส่ iPad ได้นะคะ เป็นไซส์ที่สามารถใส่ iPad ได้ อันนี้จะเป็น iPad ขนาดมาตรฐาน สิบ นิ้วนะคะ สามารถใส่ได้และปิดซิปได้ แต่ว่าถ้าเกิดเคสลูกค้าหนาแบบหนามากๆ อันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกที อันนี้คือเคสบางหรือไม่มีเคสสามารถใส่ได้ปกติเนาะ ร่มพับคันเล็กๆ กล่องแว่นกล่องยาใส่ได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังเนี่ยยังมีซิปนะคะ ที่เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือแยกต่างหาก ทำให้เราหยิบรับสายเล่นไลน์ได้สะดวกนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ใบนี้ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ราคาอยู่ตรงนี้นะคะสอง เหลือ สองพันหนึ่งร้อย กว่าบาท แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้า วี ไอ พี Birthday ก็คือเกิดเดือนมิถุนายนพอดีนะคะ ต้องมีการโชว์บัตรประชาชนเพื่อยืนยันนะคะ ก็จะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน กว่าบาทเท่านั้น สองพันสามสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ ดีไซน์นี้บอกเลย Universal ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็สายสะพายนุ่มบ่า signature ของเราที่ไม่ทิ้งความสบายแน่นอนนะคะ นุ่มสบายดีต่อสุขภาพบ่า เอกลักษณ์ของเราก็คือความสบายและการใช้งานง่ายของลูกค้าเนาะ เป็นกระเป๋าที่ Quiet Power ดีแบบเงียบๆ เรียบๆ แต่ทรงพลัง <laughs> เป็นสโลแกนใหม่ สีนี้เห็นเยอะแล้ว สีมอคค่ามูสนะคะ เป็นโทนสีสว่างเหมาะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะ ส่วนตัวนี้ แต่คุณผู้ชายถ้าชอบก็ใช้ได้เช่นกัน อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ จะไม่ใช่ดำนะคะ เป็นน้ำตาลเข้ม เดี๋ยวนี้เกี่ยวสายให้ดูนะคะ สักครู่นะ วิธีเกี่ยวสายก็คือตะขอเราก็คือเกี่ยวง่ายมาก แล้วก็คืออะไหล่แบบคุณภาพดี มีความหนานะคะ ลูกค้า โทนเข้มก็สวยนะ ถ้าใส่กับยีนมันก็แบบออกแนวลุยๆ โทนสีกรมที่สวยงามหรูหราดูดี ดูสุภาพ ดู professional ดูเรียบร้อย จริงๆอ่ะใส่กับเดรสก็ได้นะ แบบกระโปรงยาวสีขาว แล้วก็กระกระเป๋าสีโกรสีโทน blue นะคะ azurite blue ก็ได้เช่นกัน ถัดมา smock gray ค่ะอุ๊ยสีนี้ถูกใจสาวๆ smock gray ถูกใจสาวๆนะคะ สวยงามมากค่ะ สีนี้มันจะออกแนวแบบ ครีมครีม อมน้ำตาล อมมีความประกายม่วงอ่อนนิดๆ คือมันเป็นโทนสีที่สวยมาก Mocha Mousse กับสี Smoke Grey มันจะให้ความน่ารักขึ้นมากับทรงที่แบบว่าเรียบๆ บอกเลยเป็นอีกรุ่นที่นิ้งคิดว่าใช้งานง่ายมากๆ สายเท่ สายลุย สายมินิมอล ผู้หญิงผู้ชายใบนี้เอาอยู่นะคะ ไปได้ทุกงานนะคะ ฝากไว้ด้วยกับคลาสสิก เก้าสิบหก เนาะ แล้วเราก็ยังมีกระเป๋าเพื่อสุขภาพนะคะ ช่องเยอะเบาสบายไหล่ตามแบบฉบับคอนเซ็ปต์ Hadara Healthy Bag อีกหลายรุ่นมากๆ หลายดีไซน์เลือกช็อปกันได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยกับรุ่นนี้ แล้วเดี๋ยวไว้มีรุ่นใหม่เปิดตัวจะมาไลฟ์คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ